คุณหมักมาปีวันนี้ เช่นได้เนาะ
ได้ได้ได้
มาซื้อกาแฟ เดี๋ยวทำงานต่อ ตอนนี้ตัดต่อค่ำ ตัดต่อ
นี่คือเศษใบ
คือ
ตัวหนึ่ง
ที่ผมเคยปลูกฟางครับผมปลูกฟางต้นหน้าร้านเนี่ยผมได้
คือเอาหัวมาจากแม่ครับต้นแม่ท่านหนึ่งผมได้ใส่กลับไปในกระถางที่ตอนแรกที่เรา
ตรงนั้นแกให้มาหลายสีมากแล้วก็หลายชนิดมากก็ให้มาหลายสีหลายชนิดผมก็เลยเอาไปตรงนี้แล้วก็
เอาหน่อมันมา หรือว่าเอา ลำต้นของเขามา
ขยายไว้ขยายขยาย
ขยายนะครับ
แล้วพอมันต้นไม้เขาให้ไปหมดเลยไม้
ซึ่งร่มยากครับสำหรับไม้ชอบ
สีแล้วก็เขาก็ขายหมดเลยผมก็เลยต้องหาข้อมูล
ที่ร่มแล้วก็ ที่ชื้นระยะเวลาผ่านไปเขาก็จะมีรากใหม่แล้วก็ข้อใหม่เกิดไม้มงคลนี่มันจะอยู่ตามร่มเนาะ
จากอ่า คนที่เขาแบบเล่นว่าน
ใส่ใบไม้ไปเลยครับข้างบน ใส่ให้แล้วรดน้ำผิวดินมีความชื้นอยู่ แต่อย่าให้ชื้นแบบ เราต้องคอยดูกระถางครับถ้ามีเชื้อราเนี่ย เราต้องเอาไป โดนแดดเช้า สักระยะหนึ่งเพื่อให้เชื้อราเขา เกิด กระบวนการเปลี่ยนเป็นปุ๋ยของเขาเองครับผมนะ นี่คือต้นแม่ครับต้นแม่ที่ผมได้ใส่กลับไปในกระถางที่ตอนแรกที่เราเอาหน่อมันมาหรือว่าเอาลำต้นของเขามาขยายนะครับผมนะนี่คือต้นแม่เราใส่กลับไปเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวระยะเวลาผ่านไปเขาก็จะมีรากใหม่แล้วก็ข้อใหม่เกิดขึ้นมาให้เราขยายอีกครับนี่คือข้อที่เราได้ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าเราจะแบ่งข้อยังไงครับผมนะ เวลาวิธีตัดให้เราตัด ตรงขีดนะครับเห็นขีดไหมมันจะมีขีดอยู่ให้เราตัดให้ตรงขีดที่สุดครับผมนะเพราะว่าถ้าเราตัด ไม่ตรงขีดเนี่ยเปอร์เซ็นต์การ เน่ามันจะน้อยกว่าแล้วก็ไอ้ไอ้ตรงขีดเนี่ยมันจะแข็งเนาะมันจะแข็งเรามันทำให้การชอนไชของพวก หนอนหรือว่าพวกแบบอะไรเงี้ยเชื้อราอย่างเงี้ยมันยากกว่าเราตัดจุดนี้เลยครับผม ตามข้อเนี่ย เนี่ยตัดอย่างเงี้ยตรงเนี้ยตามข้อเนี่ยเห็นสีอยู่ โรยไปเลยครับแป้ง เหมือนที่บอกตอนแรก โรยแป้งแล้วก็ทิ้งไว้สัก สักหนึ่งแดดก่อนก็ได้ ให้โดนแดดก่อนเพื่อ ความชัวร์ในการ ไม่เน่า เนี่ยเห็นไหมถ้าถ้าเรา ดูแลบ่อยๆมันไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไม่ ขยันพรวนดินแล้วก็ดูตรงที่เราไปขยายไว้ตรงข้อมันเนี่ยมันจะเกิดรูและหลุมอย่างนี้ครับนี่เกิดจากเชื้อราแล้วก็พวก เชื้อรานั่นแหละ เกิดจากการ ใส่แป้งไปเลยเออใส่ไปอย่างเงี้ยใส่ไปตามข้อเนี่ยโปะให้หมดแป้งนี่แหละแป้งธรรมดานี่แหละแป้งทาหน้าเลยคลุกไปเลย นี่ก็ได้แล้ว จากนั้นก็หาที่เก็บดีๆแล้วก็ตอนเช้าๆค่อยเอามาตากแดดเช้าครับผมนะหาที่เก็บให้อ่า อย่าให้โดนฝนเด็ดขาดในช่วงที่เราทาแป้งอยู่แล้วก็ยังไม่ลงดินนะตากแดดไว้สัก หนึ่งแดดพอพอหนึ่งแดดเราก็ลงดินได้แล้วเนาะ ใบเผือก โอเคครับเพื่อนๆก็ เรา พามาดูวิธีที่เราจะ แยกดอกหรือว่าขยายแล้วก็ อี พี ผสมอัตราส่วนดินกันแล้วแล้วก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้หลังจากการที่ผมเอา เง่ามันหรือว่าข้อมันไปตากแดดหนึ่งวันเดี๋ยวผมจะมาเก็บรายละเอียดในการลงกระถางขยายอีกทีครับผมนะวันนี้ก็ได้บอกค่าของดินแล้วก็สูตรดินไป แล้วก็วิธีการประหยัดงบว่าเราจะหาดินได้จากที่ไหนโดยการที่เรา ประหยัดที่สุดครับผมนะแล้วก็ได้ดินที่ดีแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็ มีสารอาหารที่ดีที่สุดโดยการไม่ต้องพึ่งปุ๋ยดีๆหรือว่าปุ๋ยแพงๆโดยการให้ธรรมชาติ เขาได้ทำงานแล้วก็เชื่อมโยงของเขาเองครับผมนะ นี่วันนี้มีเผือกสีเผือกมาอวด ต้นนี้น่าจะชื่อต้นว่ากวักกวักกวักอะไรนะกวักอะไรสักอย่างนี่แหละคือพอพอปลูกเยอะๆแล้วต้องจดแล้วครับผมเพราะว่าต้นไม้เนี่ยก็มีหลายชื่อหลายชนิดมากเป็นจำทั้งหมดก็คงอาจจะ หลงหลงลืมๆบ้างครับผมนะต้องอาศัยจดเอาเดี๋ยววันนี้ก็ผมต้องมา ลาแล้วก็บอกฝันดีกันสำหรับคืนนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้หลังจากที่เราเอา ข้อที่เราจะขยายไปตากแดดแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะลงกระถางแล้วเดี๋ยวจะผมจะมาบอกเทคนิคแล้วก็วิธีขั้นตอนเรื่อยๆครับผมนะในการที่ เราขยายต้นไม้ให้ เป็นรายได้แล้วก็ เป็นความสบายใจ แบบฉบับของผมเองครับเก็บเหลือยี่สิบก็ใส่พวก กิ่งไม้พวกหิน พวกอะไรอะครับเราก็ลองคิดดูดีว่าปกติ เรามือ ไปอ่าอะไรนะ ไปอุ้มดินมาจากใต้โคนต้นไม้ใหญ่แล้วเราก็ลองดูว่าดินนั้น ที่ทำให้ต้นไม้ได้ใหญ่มาถึงทุกวันนี้ให้ร่มเงาแล้วก็ให้ความร่มเย็นให้ออกซิเจนดีๆที่มาของเขาก็คือดินของเขาในนั้นมีอะไรเราขึ้นมาดูเลยครับ แล้วเราจะพบว่าสูตรของดินที่ดีที่สุดจากธรรมชาติให้มาเนี่ยมีอะไรบ้าง บ๊ายบาย
Leaving Babylon, leaving Babylon system, leaving Babylon, leaving Babylon.